ตัวน้ำพุเนี่ยบรรจุได้ สอง ลิตรนะ แล้วก็มีตัวกรองฟิลเตอร์ก็คือสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้นะคะ ตัวหัวน้ำพุตัวนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ สาม แบบนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้แบบที่หนึ่งนะ แล้วก็แบบที่สองสวัสดีค่ะ วันนี้พิมจะมารีวิวน้ำพุรุ่น พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่าปั๊มเนี่ย ห้า โวลต์นะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ตัวน้ำพุเนี่ยบรรจุได้ สอง ลิตรนะ แล้วก็มีตัวกรองฟิลเตอร์ก็คือสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเสียบกับ ยู เอส บี ได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาก็จะบอกเหมือนกันนะคะ ว่าขนาดกี่ลิตร แล้วก็เสียงเงียบนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีทั้งหมด สี่ สีนะ แต่ว่าที่ฟิล์มหยิบมาตัวนี้จะเป็นสีอ่าสีน้ำเงินนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวกล่องเขาก็จะเป็นแบบว่าหนาอยู่นะหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวน้ำพุจะทำจากพลาสติก food grade นะคะ ก็คือเราแกะออกมาแล้วเราก็จะเจอคู่มือแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีบอกนะว่าตรงนี้ใส่ยังไงทำยังไงนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับฟิลเตอร์น้ำพุนะคะ แล้วก็สรีระของแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของตัวปั๊ม โอเค อันนี้จะเป็นตัวถาดน้ำพุนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ไส้กรองนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหัว อ่า หัวแบบนี้ ในตัวของน้ำพุนะคะ เขาจะแถมไส้กรองมาให้แล้วนะคะ ไส้กรองตัวผ้าตัวนี้นะคะ เขาจะทำจากคัตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ด้านในจะมีพวกกากมะพร้าว พวกถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะไส้กรองตัวนี้จะใช้ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ครบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ ก่อนใช้งานตัวไส้กรองแนะนำให้แช่น้ำก่อน ห้า นาทีนะคะ หลังจากแช่น้ำ ห้า นาทีเสร็จเอาตัวไส้กรองอันนี้ค่ะ ไปล้างอีกรอบนึงเพื่อให้น้ำได้ไหลผ่านนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่กับตัวน้ำพุนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวอะแดปเตอร์นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะใส่ตัวปั๊มมาให้นะคะ แล้วก็อันดำๆนี้จะเป็นตัวกรองอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไป แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสายนะคะที่สามารถเสียบกับ power bank ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ โอเค เวลาเราจะใช้นะคะเราก็แกะนะคะแล้วก็สอด สายลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ เราก็ทำให้เขายืดๆหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ต้องสุดมากนะเดี๋ยวสายขาดเราก็เอาสายนะคะใส่ลงไปในช่องที่เขามีมาให้นะคะแบบนี้เลยค่อยๆใส่ลงไปอย่าใส่กระชากลงไปเลยนะ โอเค พูดถึงตัว แอล อี ดี ที่ฟิล์มบอกไปนะคะก็จะเป็นแค่ตัวไฟที่เอาไว้ส่องให้น้องได้มองเห็นนะคะ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีตัวล็อกสายอยู่ด้านข้างนะคะทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็ได้นะคะเราก็ เหน็บไป เสร็จแล้วเราก็เอาไปเสียบชาร์จแบตได้เลย หลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะคะเจ้าไฟ แอล อี ดี กับตัวปั๊มก็จะทำงานนะคะตอนนี้ปั๊มกำลังทำงานอยู่นะ ใส่น้ำลงไปนะคะแล้วเราก็เอาตัวนี้ที่ใส่กับฟิลเตอร์นะคะมาใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะนำเจ้าตัวสีฟ้านะคะมาใส่ลงไป เราก็จะนำตัวหัวน้ำพุนะคะมาใส่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวฟิล์มมาใส่น้ำให้ดูกันเลยนะคะว่าหัวตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ยังไงค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยฟิล์มก็ได้ไปแช่ตัวฟิลเตอร์มาแล้วนะคะห้านาทีฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะที่ผ่านการกรองการแช่มาแล้วใส่ลงไปนะคะแล้วก็จะเอาหัวใส่ลงไปเลย โอเคเราก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวฟิล์มจะใส่น้ำเลยนะ แล้วก็ปิด ก่อนสิ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้เลยแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะสวยๆแบบนี้ ส่องสว่างในที่มืดนะคะเพื่อให้เราได้มองเห็นแล้วก็น้องได้มองเห็นด้วยนะคะแต่จริงๆน้องก็มองเห็นในที่มืดอยู่แล้วแหละ โอเคตัวหัวน้ำพุตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนได้สามแบบนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้แบบที่หนึ่งนะแล้วก็แบบที่สองนะคะก็คือจะเอาตัวสีส้มนี้ออกนะคะเอาตัวสีส้มนี้ออกเพื่ออะไรเพื่อให้น้องได้สามารถได้เลียด้านบนนี้ได้ด้วยนะคะเลียตรงนี้เลียตรงสายน้ำที่ไหลแล้วก็เลียตรงในถาดนะคะส่วนแบบที่สามก็คือจะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะก็คือถอดออกหมดเลยน้องก็สามารถเลียได้น้ำพุเขาก็จะเป็นปุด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 ขึ้นมารุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะเดี๋ยวฟิล์มขึ้นสีไว้ให้คุณลูกค้าดูทั้งสองฝั่งเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจน้ำพุรุ่นนี้นะคะน้ำพุรุ่น พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เก้า นี้นะคะฟิล์มได้ใส่รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ